ในเรื่องของความฟิตนะครับและความแข็งแรงเนี่ยอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่เรื่องของการทรงตัว balance แล้วก็ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอันนี้ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกส่วนที่น้องควรจะต้องฝึกนะครับก็คือท่า side plank ท่าที่1นะครับ plank หันข้างนะครับทรงตัวด้วยขาเดียวแขนเดียวนะครับแล้วยกมือขึ้นยกขาขึ้นพร้อมกันแล้วค่อยๆวางสังเกตไหมอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำ ทำข้างละ20ครั้งนะครับทรงตัวให้ได้ช้าๆยกขึ้นเกร็งท้องด้านข้างนะครับลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะครับลองดูนะครับน้องทำได้นะครับทุกคนก็สามารถทำตามได้เลยนะครับข้างละ20 3เซตนะครับซ้ายขวานับ1นะครับทำทั้ง2ข้างนะท่านี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่ายากนะครับและที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักอาจจะลงบริเวณหัวไหล่แขนข้างเดียวนะอาจจะเจ็บไหล่นิดนึงยิ่งถ้าคนเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะเด่นได้ชัดเลย นะครับลองดูค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับลงหายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับถ้าไม่ไหวก็เอา10ครั้งก็ได้เอา5ครั้งก็ได้ นะครับก็เดี๋ยวผมจะพัฒนากล้ามเนื้อหรือว่าส่วนที่น้องขาดจะต้องเพิ่มเติมนะครับแต่ละคนมีส่วนเด่นส่วนด้อยไม่เท่ากันนะครับนี่คือท่าที่2นั่งล็อกเข่านะครับแล้วบิดตัวซ้ายขวานะครับใช้ดัมเบล2กิโลเพื่อฝึกชกครอสนะครับเกร็งหน้าท้องลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับทำแบบนี้ให้ได้20ครั้งนับยังไงนะครับลง ขึ้นนับ1ซ้ายขวานับ2นะครับถ้าชกซ้ายเสร็จแล้วก็ขวานับเป็น1เห็นไหมอึ๊บ2นะครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับน้องจะมีปัญหาเรื่องของแรงกำ มือซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกกำไม่มีทางลัดยิ่งเราฝึกบ่อยๆนะครับแรงเราจะเยอะขึ้นท้องเราก็กระชับขึ้นนะครับโดยเฉพาะ4ลูกบนนะครับท้อง upper abdominal เพราะฉะนั้นลองฝึกดูนะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับสัก3เซตนะครับท่านี้จะ ยากนิดนึงนะครับมือซ้ายจับพื้นเข่าขวาจับพื้นนะครับที่เหลือยกตรงข้ามกันนะครับมือขวาเท้าซ้ายมือซ้ายเท้าขวา ต้องค่อยๆปรับสมดุลแล้วก็เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับแรงทั้งสองข้างมันจะไม่เท่ากัน นะครับปัญหาของน้องก็คือข้อมือซ้ายเวลาวางพื้นมากๆเนี่ยมันจะปวดข้อมือเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเทน้ำหนักสะโพกมาข้างหลังน้ำหนักจะได้ไม่ลงข้อมือนะต้องฝึกนะครับผมจะไม่ปล่อยผ่านถ้าเกิดไม่แข็งแรงแล้วไม่เล่นก็คือไม่ดีเห็นไหมปวดไหล่เห็นไหมคือต้องฝึก เห็นไหมกะระยะให้ดีมือซ้ายขวานะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ค่อยๆยกทรงตัวให้ได้ ข้างละ1นาทีนะครับซ้าย1นาทีสลับกันเสร็จขวาซ้ายอีก1นาทีนับเป็น1เซต ทำแบบนี้ให้ได้3เซต นะครับโอเคนะลองดูนะครับท่าต่อไปนอนคว่ำลงเป็นซูเปอร์แมนนะครับอันนี้น่าจะเรียกว่าซูเปอร์เกิร์ล เหยียดแขนตรงเหยียดขาตรงเกร็งค้างไว้ให้ได้30วิ นะครับท่ามันง่ายนะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นต่อกับท่าเมื่อกี้เลย นะครับต่อเลยให้น้องเกร็งค้างนิดนึงน้องไม่ค่อยใช้กล้ามเนื้อหลัง นะครับขาก้นเนี่ยยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าเวลาฝึกต่อๆกันก็เมื่อยเป็นธรรมดาและจะอ่อนล้าเพราะฉะนั้นลองฝึกดูนะครับเล่น4เซตนะครับ30วิทั้ง4เซตนะครับท่านี้ผมจะฝึกความแข็งแรงให้ยืนและเอามือจับที่เสื่อโยคะ แล้วก็ยืนตรงนะครับจะไม่ใช้การก้าวเป็นจุดวัดจะใช้การกระโดดนะครับลองดูนะครับเอามือจับ กระโดดยืนขึ้นตรงช้าๆนะฮะไม่ต้องวิดพื้นนะครับเห็นไหมกระโดดกลางขายืนขาตรง กระโดดกลางขายืนขาตรงทำให้ได้20 ครั้ง 3 เซต ฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ core muscle ทั้งตัวเหนื่อยนิดนึงนะครับให้เหนื่อยบ้างนะครับถ้าไม่เหนื่อยก็จะไม่แข็งแรงนะลองดูนะครับสู้ๆหน่อยนะครับท่านี้เป็นท้องล่างนะครับเล่นท้องบนแล้วก็ต้องเล่นท้องล่างด้วย นะครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเอามือทั้งสองข้างนะครับคว่ำไว้ข้างลำตัวและยกก้นขึ้นค้างไว้2วิอารมณ์เหมือนเอาขาถีบ ตรงเพดานนะครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเล่นให้ได้20นะครับบางทีอาจจะไม่โดนเพราะฉะนั้นลองเกร็งค้างข้างบน2วิดูแล้วค่อยๆลงช้าๆนะครับไม่ง่ายนะครับผมบอกเลยนะครับลองฝึกดูนะครับถ้าน้องทำได้ทุกคนก็ทำได้ลองเอาไปฝึกดูนะครับผมเอาท่านี้มาแชร์นะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปบางคนน้ำหนักตัว100กิโลก็ยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าลูกค้าผมหรือว่าคนที่ดูก็สามารถทำตามได้แล้วก็เป็นประโยชน์ผมก็เลยเอามาแชร์ นะครับลองดูนะลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับอุปกรณ์น้อยมากๆใช้เสื้อโยคะผืนเดียวแล้วก็เล่นนะครับเมื่อก่อนผมก็เล่นท่านี้ทุกวันนะครับเล่นท้องวันละ100นะครับ2ท่า200นะครับผมก็จะจบด้วย plank ท่านี้แหละนะครับ plank elbow ศอกกดสะโพกลงจริงๆอยากเอาน้ำหนักใส่ข้างหลังแต่ว่าหาคนใส่ให้ไม่ได้เล่นคนเดียวก็เลยเอาขาเนี่ยไว้บนที่สูง เล่นไปเล่นมามันก็จะยากขึ้นมันก็จะเกร็งขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก2นาทีเป็น4นาทีเป็น10นาที เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับทุกคนก็สามารถทำได้นะครับโปรแกรมนี้ผมให้น้องฝึกแค่1นาทีเอง3รอบ ซึ่งทุกคนอาจจะฝึก2นาทีก็ได้นะครับลองดูนะครับหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆทุกคนเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับคนที่ติดตามอยู่คนที่ดูอยู่นะครับขอให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความสุขในการออกกำลังกายนะครับ